ใช้แค่3แบงค์เนี่ยก็สวยเป๊ะได้ทั้งหน้าผมผิวเลย มาดูกันว่าข้างในจะมีอะไรบ้าง ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับ PATCY อีกแล้วนะคะ ต้นเดือนแบบนี้นะคะ หลายๆ คนก็คงจะออกไปช้อปปิ้งซื้อของใช้เข้าบ้าน แป๊บๆเงินเดือนก็หมดอีกแล้ว วันนี้พัชเลยจะมาป้ายยาสินค้าที่พัชคัดมาแล้วว่าใช้ดี ใช้แค่3แบงค์เนี่ยก็สวยเป๊ะได้ทั้งหน้าผมผิวเลย แถมได้ของพรีเมียมน่ารักน่ารักเป็นน้องกระเป๋ามะม่วงแบบนี้ด้วย นี่เลย เดี๋ยวเรามาเปิดถุงช้อปปิ้งสินค้าจากเครือ Unilever กันค่ะ มาดูกันว่าข้างในจะมีอะไรบ้าง ภายในถุงพัชก็รวมสินค้าบำรุงหน้าผมผิวที่ใช้แล้วดีมาให้แล้วนะ จากแบรนด์ Vaseline Citra Clear Dove TRESemmé Sunsilk และ POND'S ค่ะ เพื่อนๆสามารถจับเซตสินค้าที่ชอบได้เลย มาเริ่มกันที่งานผมกันก่อนเลยนะคะ ตัวแรกที่พัชจะรีวิวก็คือตัวนี้เลย Clear Anti Dandruff 48 Hour Itch Free เป็นแชมพูที่พัชชอบมาก เขาช่วยให้หนังศีรษะเนี่ยไม่มันไม่คัน ลดการสะสมของแบคทีเรีย และสิ่งที่พัชชอบมากนะคะ คือเขามีกลิ่นหอมแอปเปิลยาวนาน 48 ชั่วโมงเลย คือจะบอกว่ามันเหมาะกับสาวๆที่ไม่อยากสระผมทุกวันนะคะ คือพัชก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะ ผมยาวแล้วมันแห้งยากอะทุกคน และพอใช้ตัวนี้นะคะ รู้สึกว่าผมมันช้าลงค่ะ เขามีส่วนผสมของ apple cider และวิตามินซีใช้แล้วสามารถสระผมแบบวันเว้นวันได้เลยนะคะ หรือว่าที่พัชลองมาแล้วนะคะ มากสุดก็คือ 3 วันสระทีก็ยังสวยอยู่ค่ะ ต่อเนื่องกับงานผมนะคะ คือนี่เลย Sunsilk Natural Bio Active สูตร Bergamot and Butterfly Pea ตัวนี้นะคะพัชก็เคยรีวิวในเพจไปแล้ว อันนี้เป็นขวดสีม่วงนะคะ ช่วยลดผมขาดร่วงถึง 2 เท่า มาต่อกันที่ Dove Micellar Anti Fall Shampoo มีไบโอตินเข้มข้นช่วยทำให้ผมแข็งแรง ปัญหาผมขาดร่วงลดลง งานผมที่อยากแนะนำอีกตัวนะคะ ก็คือนี่ค่ะ TRESemmé Keratin Smooth Shampoo ช่วยจัดการปัญหาผมยุ่งชี้ฟูจัดทรงยาก ให้ทรงสวยเหมือนไปซาลอน ผมสวยแล้วก็ไปต่อกันที่งานผิวเลยค่ะ มาเริ่มกันที่ตัวนี้เลย
Vaseline Gluta-Hya หลอดสีชมพูสูตร Dewy Radiance
ตัวนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่พัชชอบมากเคยใช้หมดไปแล้ว ขออวยยศในเรื่องของการซึมง่ายมากๆ ใช้แล้วผิวแบบ dewy ฉ่ำ glow ไม่เหนอะหนะเลย งานผิวตัวต่อไปนะคะก็คือนี่เลย Citra Lotion Rose and White Tea ช่วย boost ผิวกระจ่างใสฉ่ำเด้งพร้อมกลิ่นหอมละมุนยาวนาน อยากแนะนำงานผิวอีกตัวนะคะ ก็คือตัวนี้ค่ะ Vaseline Superfood ที่พัชเลือกมานะคะ จะเป็นกลิ่นแคนเบอรี่ค่ะ วิตามินจากผลไม้ช่วยลดจุดด่างดำให้ผิว ดูผิวกระจ่างใสเด้ง 10 เท่า ดีต่อผิวมากยิ่งขึ้น ผมเป๊ะผิวเป๊ะมาต่อกันที่ผิวหน้ากันเลยค่ะ อายุอย่างเราๆนะคะ ก็ต้องมาพึ่งเซรั่มหน้าเด็กกันแล้วค่ะ POND'S Age Miracle Ultimate Youth Serum ตัวนี้มีไฮยาที่ช่วยลดเลือนริ้วรอย แล้วก็มีวิตามินซีช่วยให้ผิวกระจ่างใสลดเลือนพวกจุดด่างดำต่างๆนะคะ งานผิวตัวสุดท้ายที่พัชอยากแนะนำนะคะ ก็คือนี่เลยค่ะ POND'S 3D Glow Serum ขวดสีชมพู เขาเป็นเซรั่มกลูต้าที่ใครหลายๆ คนอาจจะเคยเห็นนะคะ เพราะว่ามี Wendy Red Velvet เขาเป็นพรีเซนเตอร์ ตัวนี้เขาจะช่วยจัดการพวกจุดด่างดำรอยสิวฝ้าแดด มีวิตามิน B3 ที่ช่วยกระชับรูขุมขนให้ดูเล็กลง เผยผิวเรียบเนียน ใครชอบตัวไหนอยากลองตัวไหนก็ลองจับคู่ตัวที่ชอบมาได้เลยนะคะ แต่ส่วนใหญ่ที่พัชมาเปิดถุงให้ดูในวันนี้นะคะ ก็คือเป็นตัวที่พัชเคยใช้แล้วก็ใช้ดีจริงๆค่ะ แถมตอนนี้ซื้อครบ 259 บาท ได้ของพรีเมียมจากมะม่วงฟรี
ที่ CJ More ทุกสาขาด้วย เรียกได้ว่าได้ของแถมก็คุ้มแล้วค่ะทุกคน ตั้งแต่วันที่ 25 กรกฎาคมถึง 24 สิงหาคมเลย
ผมเป๊ะผิวปังในงบไม่เกิน 3 แบงค์แดง โปรดีๆแบบนี้ต้องรีบไปจัดกันแล้วนะคะสาวๆ